เล่นเกมเพื่อที่จะไต่ rank World Arena สูง No เล่นเกมเพื่อที่เตรียมจะทำ Fusion Monster ตัวใหม่ Yes
ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ตอนนี้เรียกได้ว่า โอ้โห มี Dev Note ตัวใหม่ที่เข้ามานะ ที่ทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ย ตอนนี้ทุกคนก็ออกอ่าออกทะเลเพื่อที่จะเตรียมทำ Fusion Monster สำหรับทำ Monster ใหม่กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีประกาศของ Monster ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็มีอยู่ สอง สายพันธุ์นะ นั่นก็คืออ่าเหล่าตระกูลของ Dokkaebi นั่นเองนะครับผมก็มีอ่าตัวที่เป็นราชา Dokkaebi นะครับ ก็จะอ่าดูมีความเกรี้ยวกราดนะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่อ่ามากในระดับหนึ่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โห มาเป็นราชินี เอ้ยไม่ใช่ราชินีสิ เจ้าหญิงนะ เจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิง Dokkaebi พร้อมกับอ่าเจ้าหมาน้อยน่ารักของเธอนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสำหรับตัวที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ อันนี้คือ Dev Note ก็คือว่าจะให้รายละเอียดมาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะ ตัวอัปเดตจริงจะเข้ามาในอีกไม่ช้านี้นะครับอ่าเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกัน ก็อันนี้คือเขาก็จะมีการอัปเดต ข่าวสารเรื่องราวต่างๆนะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นการแข่งขัน เอส ดับเบิลยู ซี ตอนนี้จะเข้าสู่รอบของ World Finals ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ World Finalist นะครับผมมาทั้งหมดเนี่ยครบแล้ว แปด คนนะครับอ่าก็นี่ครับผมอ่าก็จะมีอ่าผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จากมีเริ่มจากชาวไทยของเราเลยแล้วกันนะฮะ ผ่านจาก Thailand Open Qualifier นะครับ นั่นก็คือเซราหรือแซนของเราเองนะฮะอ่าทุกๆปีของ เอส ดับเบิลยู ซี เนี่ยก็จะมี China Qualification Match นะก็เลสนะครับอ่าเลสเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลสนี่เคยเป็นแชมป์โลกด้วยนะของ เอส ดับเบิลยู ซี ในปีก่อนหน้านี้นะครับอ่าของอเมริกาครับนะครับผมนี่ก็มาด้วย True Wales นะผมกับ Big V นะจะบอกได้เลยว่า สองคนนี้ก็เป็นตัวตึงนะ True Wales ก็เป็นผู้ที่เข้า World Finals มาหลายปีมากแล้ว แล้วก็เคยได้แชมป์ของ Legend Tournament มาด้วยนะครับอ่าทางฝั่งของยุโรปนะฮะก็นี่ครับว่าพิงกี้หรือพิงรอยนะมากับลูเฟียนั่นเองนะครับพิงรอยก็เรียกได้ว่าโหเป็นทั้งรองแชมป์ เอส ดับเบิลยู ซี มาก่อนหน้านี้ แถมนอกจากนี้ยังเคยได้แชมป์ Legend ครับอีก และก็ทางขวานะครับผมสำหรับเอเชียแปซิฟิกครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ The Legend วาย ซี นะครับผมแชมป์ เอส ดับเบิลยู ซี ปี สองพันยี่สิบอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด มั้งอ่า The Legend วาย ซี กับทาคุโซเทนนะครับผมก็เข้ารอบมานะครับก็บอกได้เลยว่ารอบนี้นี่โอ้โหแซนได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่พร้อมกับพลังที่ใหญ่ยิ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้แซนนะสู้ตายนะครับผมก็รอบนี้ก็อย่าลืมมารับชมกันและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้เซรากันด้วยนะครับแล้วก็มารับชมการแข่งขันกันในวันที่สี่แล้วจากที่ไอคอนสยามนั่นเองนะครับเป็นปีแรกที่ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพ World Finals นะครับผมอ่าเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตรง Fusion Monster นะครับผมของเราเนี่ยใหม่สองตัวเลยนะครับอ่าจริงๆบอกว่าสามตัวนะ <laughs> เพราะว่าเจ้าเจ้าหญิง Dokkaebi นะครับผมก็มีเจ้าหมาน้อยมาด้วยนะครับอ่านี่รูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว Dokkaebi เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือ dokkaebi Lord นะครับผม ราชัน Dokkaebi อันนี้คือ dokkaebi princess นะครับผมมากับเจ้าหมานะครับผมชื่อซับสำรานไม่ใช่ชื่อซับซารีนะครับผมตัวตัวนี้นะแต่ไม่แน่ใจว่าในรากศัพท์จริงๆมันอ่านยังไงนะนะครับแต่ก็อันนี้คืออ่านตามภาษาอังกฤษนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับผมกับสำหรับ skill ของเจ้าตัว Dokkaebi Lord นะครับอันนี้ก็จะเป็น fusion monster ที่เราสามารถที่จะฟิวชั่นได้ เดี๋ยวธาตุอื่นๆก็คงจะออกมานะครับใน ตอนที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยตัวเกมตัวสายพันธุ์ Dokkaebi Lord เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีธาตุมืดที่สามารถฟิวชั่นได้นะครับแล้วเดี๋ยวธาตุอื่นๆเราก็ต้องมาคอยดูกันว่าความสามารถของมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Dokkaebi Lord ธาตุอื่นๆนะเดี๋ยวเรามาดูธาตุมืดก่อนแล้วกันนะครับอ่าธาตุแรกนะ Wireless Wing นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมหนึ่งเป้านะแล้วก็การโจมตีจะแรงขึ้นตาม Max เอช พี นะครับแล้วก็ stun ศัตรูด้วยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เป็นสาย เอช พี ด้วยนะก็ทำให้การโจมตีแรงสอดคล้องกันไปนะครับท่าที่สองนะครับผม Magical Guard Bottle นะครับผมอันนี้น่าจะเจ้าตัว Dokkaebi Lord เนี่ยน่าจะมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือตัวขวดของเขานั่นเองนะก็เป็นคล้ายๆกับว่ามันมีขวดอ่ะมันน่าจะแบบเอาขวดมาดูด skill หรืออะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะครับอันนี้นะเนี่ยครับผมก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมทำ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะอันนี้คือแบบว่าสมมติ Max เอช พี หมื่น เนี่ยก็ตีโป้งเข้าไปแล้วก็ทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยอ่าเพิ่มเข้าไปนะครับอ่าแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะดูด buff ของเป้าหมายได้หนึ่ง buff ด้วยนะครับก็อย่างสมมติว่าศัตรูมี buff attack อยู่บนหัวก็มีโอกาสในการดูด buff attack ไป แต่ถ้าศัตรูไม่มี buff เลยจะเป็นการแปะตัวที่เป็น branding effect เข้าไปสอง turns แทนนะครับช่วงนี้ก็เรียกได้ว่า branding เนี่ยก็มีการมีความสามารถในการที่จะอยู่ใน monster ได้หลายตัวแล้วนะ branding ก็มีการแจกนะครับผม branding เนี่ยก็คือตาประทับสีแดงที่เป็นรูปลูกไฟนั่นเองจะทำการเพิ่มโบนัส damage เข้าไปให้กับเป้าที่โดน branding เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill สุดท้ายกันนะสำหรับ Dokkaebi Secret Spell นะครับผมท่านี้ก็เป็นท่าที่จะเพิ่ม Attack Bar สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมตามจำนวนการ heal ที่เกิดขึ้นในฝั่งของศัตรูนะครับเขาใช้คำว่า the enemy เนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมีการ heal หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นการ heal ทั้งทีมเนี่ยก็คือสมมติว่าทั้งทีม สี่ ตัวใช่ไหมครับตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็การแล้วพอเข้า turn ของเจ้าตัว Dokkaebi Lord นะครับผมอันเนี้ยก็จะ ทำการฟื้น เอช พี ให้กับเพื่อนที่มีตราส่วน เอช พี ที่น้อยที่สุดในทีม สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะอ่าก็แบบเจอแบบพวกตัว heal อะไรอย่างเงี้ยอ่าโบวงโบเวิร์กหรือว่าตัวไหนที่แบบว่า heal เป็น passive ทุก turn อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เจ้าตัว Dokkaebi Lord เนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วย heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวสำหรับตัวนี้นะก็เตรียมฟิวชั่นกันนะครับอันต่อไปครับเจ้าตัว Dokkaebi Princess นะครับแล้วก็จับกับเจ้าหมาของเธอซับซารีนะครับอันนี้เป็นธาตุไฟนะธาตุไฟจะเป็นตัวที่ฟิวชั่นได้นะครับอ่าธาตุนี้ก็ท่าแรกนะครับท่า Bring It Here นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ในการโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ shield นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมของ Max เอช พี ของของเจ้าตัว Dokkaebi Princess นะครับให้กับเพื่อนในทีมที่มี เอช พี น้อยที่สุดนะครับสอง turn นะครับและนอกจากนี้นะก็ถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าตัว Dokkaebi Princess เนี่ยมันติดอ่ามันมันติด Inability Effect นะครับอ่าหรือว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นรับนะครับผมรับ Freeze หรือว่า stun นะครับ อันนี้ก็คือจะทำให้เจ้าหมาเนี่ยมันออกไปช่วยออกไปโจมตีได้ในใน turn นั้น แล้วก็เจ้าหมาที่ออกไปโจมตีเนี่ยก็มีโอกาสในการลด attack bar ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ โอกาสการติดก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่าพออัพเต็มแล้ว activation จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ อันต่อไปถ้าชื่อ Run นะครับท่านี้น่าจะแบบว่าสั่งให้หมาวิ่งออกไปชนละมั้งนะครับ ก็เป็นการโจมตี สอง ครั้งนะครับ ผมมีโอกาสในการทำเกราะแตกสอง turn ในแต่ละฮิตมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และท่าสุดท้ายนะครับผมก็นี่ครับผมอ่า go please นะ <laughs> ก็อ่าส่งทองมาให้หน่อยซิอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นท่าที่อ่าทำให้ฝั่งของเราเนี่ยนะครับมีอ่ามี buff ปีกนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff crit ให้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรสำหรับสีดาวที่ใส่ปีกได้นะครับอ่าก็เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ skill ของทั้งสองตัวนี้นะ ก็มี Mechanics ใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบนะครับผมของ Fusion Material ของ Dokkaebi Lord กันนะครับสำหรับ Dokkaebi Lord เนี่ยนะครับก็จะองค์ประกอบก็จะตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการใช้เจ้าตัว dokkaebi princess นะอันนี้ก็จะเป็น Fusion Material ใหม่นะครับก็องค์ประกอบของ monster ต่างๆที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี สี่ ตัวที่เป็นตัวพื้นฐานนะครับอ่าส่วนเจ้าตัวต่อไปที่ต้องใช้เนี่ยอันนี้ก็ ฟิวชั่นที่เราจะต้องใช้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น สี่ ตัวนั่นก็คือเจ้าตัวโอนิธาตุน้ำนะครับนะโอนิธาตุน้ำก็สามารถที่จะรวมร่างกันได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆเปิด scroll ได้อยู่แล้ว แล้วก็มีโอนิน้ำเหลือก็เอามาผสมเป็นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปสามารถฟิวชั่นได้อยู่แล้วนั่นก็คือเจ้าตัว เจ้าตัวไดแอดธาตุลมนั่นเองนะครับ ก็มีให้ฟิวชั่นอยู่แล้ว แล้วก็แจนเซ่นทางขวาสุดนะแจนเซ่นก็อย่าลืมนะครับ เก็บตัวหนึ่งไว้เล่นสำหรับ วี เจ ห้า นะครับ แล้วก็เอาเพิ่มมาถ้าเกิดว่าเพื่อนเปิด scroll แสงมืดได้อีกอันหนึ่งก็สามารถเอามาเป็นส่วนผสมในการผสมเจ้าตัวนี้ได้ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราดูใน priority ในภาพรวมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แนะนำให้รีบฟิวชั่นขนาดนั้นนะครับอยากจะให้เป็นฟิวชั่นตัวจำเป็นอย่างเช่นเจ้าตัว เจ้าตัวเบลนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Emperor ธาตุไฟนั่นเองนะมันใช้ในทีม บี เจ ห้า นะครับ พารินธาตุแสงก็จำเป็นนะครับเวโลมอสนะครับผมหรือว่าอิฟริตมืดก็จำเป็นอยู่นะครับก็อยากให้ทำตัวพวกนั้นก่อนเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะเป็นตัวที่แก้เกมมากในระดับหนึ่งนะครับเอาละก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนทุกคนที่แบบเอ้ยยังหา fusion monster ใหม่ก็น่าจะมีตัวเล่นสนุกๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับแล้วเราก็มาจะเราจะมาฟิวชั่นแล้วเอาเจ้าตัวนี้มาเล่นให้ดูกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย